สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมานะครับสรุปนิยายปี 2 เล่มที่ 2 นะต่อจาก EP ที่แล้วนั่นเองครับที่ยังเหลืออยู่ โฮริคิตะกับไอโนโคจิที่เดินคุยกันโฮริคิตะไม่มีใครชวนเข้ากลุ่มเลย ส่วนไอโนโคจิก็ไม่มีใครติดต่อมาเหมือนกัน มันปล่อยให้แบตมือถือหมดนั่นเองนะครับ ห้อง 2D นะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครจับคู่กัน หลังจากคุยกันสักพักนะ ยังไม่ได้ข้อสรุปอะไรไอโนโคจินะจึงแยกตัวออกมา หลังจากนั้นนะครับอิชิสกิก็โผล่มาทักไอโนโคจิอย่างสนิทสนม แล้วขอให้ไอโนโคจิเนี่ยตามมาคุยกัน เพราะอิชิสกิเนี่ยโทรหาไอโนโคจิไม่ได้ ไอโนโคจิหยอกว่าจะพาเขาไปขู่เหรอ อิชิสกินะครับก็เลยตอบไปว่าในโรงเรียนไม่มีใครแกล้งนายได้ด้วยเหรอ เดินไปด้วยกันสักพักนะ พี่มืดนะครับพร้อมกับฮิโยริเนี่ยก็มาประกบซ้ายขวา ลากไอโนโคจิไปคุยนะ ตอนแรกตกลงกันว่าจะไปคุยที่ห้องอิชิสกิ แต่เจ้าตัวปฏิเสธว่าห้องสกปรก ฮิโยริเลยเสนอว่าจะช่วยทำความสะอาดให้ แต่โดนปฏิเสธท่าเดียว สุดท้ายไปจบที่ห้องของอาเบิร์ตนะครับ อิชิสกินะครับเสนอว่าอยากให้ไอโนโคจิเข้ากลุ่มกับห้อง 2B ตอนนี้ห้องของริวเอ็นนะขึ้นมาเป็นห้อง B แล้ว และถึงขั้นจะซื้อตัวเลย โดยการใช้คะแนน 2 ล้านนั่นเอง ย้ายไอโนโคจินะมาห้อง 2B ของพวกเขา ฮิโยริแอบอึ้งนะ เพราะเหมือนอิชิสกิเนี่ยชื่นชมไอโนโคจิมากกว่าริวเอ็นซะอีก ด้านริวเอ็นนะครับไม่รู้เรื่องนี้นะ วันแจกการ์ดนะครับไอโนโคจิรับการ์ดบททดสอบ เลยแอบคิดว่าหรือสึกิชิโร่เนี่ยจะวางแผนอะไรเอาไว้ แต่ดูโจ่งแจ้งเกินไป หลังจากคิดอยู่สักพักนะครับไอโนโคจิเลยเจอเข้ากับชิโนฮาระก็ทักทายกันตามภาษาเพื่อนนะ แล้วแยกย้ายไป แต่ไอโนโคจิสังเกตเห็นว่าอีเคเนี่ยเดินเข้ามาหาชิโนฮาระอวดตัวเองเรื่องที่มีประโยชน์ปีที่แล้ว พยายามให้ชิโนฮาระเนี่ยเข้ากลุ่ม ส่วนชิโนฮาระก็เล่นตัวนะ คู่นี้นะครับน่ารักดีนะ แต่ก็รำคาญเหมือนกัน แต่จู่ๆนะครับคุชิดะก็เดินเข้ามาบอกว่าสาวห้องบีเนี่ยอยากชวนอีเคเข้ากลุ่ม อีเคนะครับรีบไปทันที ชิโนฮาระเลยหัวเสีย จากนั้นชิโนฮาระก็ไปเจอกับโคมิยะนะห้องบีกำลังนั่งเศร้าอยู่ โคมิยะนะครับเรียกชิโนฮาระด้วยชื่อจริง ต่างกับอีเคนะที่เรียกด้วยนามสกุล ตัดมาที่ไอโนโคจิที่คุยกับโฮริกิตะเรื่องการ์ดนะ เธอบ่นว่าไอโนโคจิเนี่ยซวยมากที่ได้การ์ดใบนั้น แล้วแขวะไปว่าจะทำไงกับการ์ดก็เป็นสิทธิ์ของไอโนโคจิ ด้านชิโนฮาระนั้นกลายเป็นว่าชิโนฮาระจับกลุ่มกับโคมิยะเรียบร้อย อีเคเดินกลับมาหัวเสียทันใดนะ เพราะตัวเองเนี่ยปฏิเสธห้อง 2B ไปแล้วด้วย ไอโนโคจิกับฮิราตะที่เดินมาเจอนะครับ เห็นท่าไม่ดีนะ เลยวางแผนช่วยอีเคเพราะกลัวอกหักแล้วจะทำอะไรบ้าๆ ส่วนโฮริกิตะจะพยายามแนะนำห้องว่าอย่าเพิ่งจับกลุ่มกัน ให้อีเคเนี่ยได้มีเวลาชวนชิโนฮาระนะครับ มีพูดถึงซากุระที่ตอนจับกลุ่มกับฮารุกะและอากิโตะเรียบร้อยแล้ว ส่วนเคเซยังหากลุ่มไม่ได้ สักพักไอโนโคจิแยกตัวออกจากฮิราตะนะครับ เพราะรู้สึกว่ามีคนสะกดรอยตามมา ซึ่งคนที่สะกดรอยตามคือมัตสึชิตะนั่นเอง โดยเธอเสนอตัวเองนะครับว่าจะขอเข้าร่วมกับไอโนโคจิ เพราะคิดว่าทุกคนเนี่ยที่รู้ว่าไอโนโคจิมีการ์ดบททดสอบหรือไม่มีใครชวน แต่ใจจริงนะเพราะเชื่อว่าไอโนโคจิเนี่ยมีโอกาสได้อันดับที่1เลยจะขอเข้าร่วมด้วย ส่วนไอโนโคจิรู้ว่าอีกฝ่ายเนี่ยคิดอะไรอยู่ ด้วยความระแวงนะเลยบอกว่าขอคิดดูก่อน มีการให้ ID ทิ้งไว้ด้วยนะครับเผื่อจะติดต่อกลับไป แล้วไอโนโคจิเนี่ยก็คิดในใจนะครับเหมือนเดิมว่ามีสาวให้ช่องทางติดต่อเพิ่มก็ไม่เร็วเหมือนกัน ไอโนโคจิติดต่อกับอิชิสกิให้นัดมาเจอกัน และถามเรื่องโคมิยะ แต่ระหว่างคุยกันเนี่ยนิชิโนะทาเคโกะเนี่ยซึ่งอยู่ห้อง 2B เหมือนกับอิชิสกิก็โผล่มาแจม อิชิสกิแนะนำตัวไอโนโคจิคร่าวๆว่าไม่ค่อยมีคนคบ มักอยู่คนเดียว ทาเคโกะแปลกใจนะที่เห็นอิชิสกิเนี่ยสนิทกับไอโนโคจิที่อยู่ห้องอื่น ไอโนโคจินั้นเลยพูดว่าที่นัดเจออิชิสกิเนี่ยก็เพราะอยากถามเรื่องโคมิยะกับชิโนฮาระ อิชิสกิสนิทกับโคมิยะนั้น บอกว่าหมอนั่นเป็นคนดีไม่มีปัญหาอะไร แต่ก็แอบเคืองถ้าเกิดมีแฟนก่อนตัวเอง เลยโทรไปถามและเช็คว่าทั้งคู่เนี่ยยังไม่ได้คบกัน แต่กลับได้รับการยืนยันว่าชิโนฮาระเนี่ยตอบตกลงที่จะเข้าร่วมกลุ่ม 2B ไปแล้ว ไอโนโคจิเอาเรื่องนี้มาปรึกษาโฮริกิตะ แต่สายไปแล้วนะ ชิโนฮาระเนี่ยลงทะเบียนเข้ากลุ่มโคมิยะเรียบร้อย สุดท้ายนะเลยต้องมาแก้ปัญหาอีกรอบว่าจะทำยังไงกับอีเคถ้าอีเคเนี่ยอกหักเนี่ยสติจะแตกไหม ตัดมาที่เคนะที่คุยกับไอโนโคจิว่าจะจับกลุ่มกับใคร เคเสนอตัวนะแต่ไอโนโคจิปฏิเสธ ส่วนเคได้การ์ดฉวยโอกาส เจ้าตัวบ่นๆไม่มีประโยชน์อะไรกับตัวเอง แล้วถามไอโนโคจิว่าจะเอาที่หนึ่งมาได้ไหมไอโนโคจิบอกว่าไม่แน่ใจ เคพูดขึ้นว่าถ้าเป็นไอโนโคจิเนี่ยชนะเนี่ยก็ดี เท่ดีออก แต่ถ้าได้อันดับหนึ่งแล้วเนี่ยยิ่งประกาศตัวเป็นแฟนลำบาก นอกจากนี้เคกังวลว่าตัวเองเนี่ยอาจจะโดนไล่ออกก็ได้ไอโนโคจิบอกว่าจะหาเงินมาเปย์เคเองนะครับถ้าหากเคโดนไล่ออก อลิสเรียกอิจิโนเซะมาคุย แล้วพูดตรงๆเลยว่าอีกไม่นานในห้อง 2C ของอิจิโนเซะล่มแน่นอน ไม่มีคนที่มีความสามารถโดดเด่นแบบห้องอื่น อิจิโนเซะยอมรับว่าไม่รอดแต่จะพยายาม โดนอลิสตอบกลับไปอีกว่าพยายามไปก็ไร้ผล และเสนอให้เข้าร่วมกับตนดีกว่า ถ้าสอบครั้งนี้ผ่านฉลุยนะ ก็จะฉุดกลุ่มอิจิโนเซะเนี่ยขึ้นมาได้ ถึงจะตามห้อง 2A ไม่ทัน แต่ก็ดีกว่าร่วงไป 2D อิจิโนเซะสงสัยว่าอลิสจะได้อะไร อลิสตอบกลับไปว่าเพราะตัวเองเนี่ยขาพิการเลยได้สถานะกึ่งถอนตัวมา ตอนนี้รวมกลุ่มกับฮาชิโมโตะและมิซุมิและอยากได้คนที่มีกำลังเสริมในจากห้องอิจิโนเซะมาเพิ่ม และที่เลือกอิจิโนเซะเพราะไว้ใจได้ระดับหนึ่ง อิจิโนเซะนั้นเลยรู้ห้อง 2A เนี่ยไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกัน แน่นอนว่าอิจิโนเซะตอบตกลง และขอการ์ดรวมพลจากอลิสนะตั้งกลุ่ม 7 คนขึ้นมา บทที่ 4 การต่อสู้ของปี 1 และปี 3 เปิดเรื่องด้วยโฮเซนที่ก่อเรื่องไว้เยอะเนี่ยจนโดนห้องอื่นแบน และปี 1 ห้อง A B C เนี่ยจับกลุ่มกันเอง โดยตอนนี้พวกเขาได้แอบนัดเจอกับยากามิทาคุยะจากห้อง 1B และรีคูจากห้อง 1C ส่วนโฮเซนที่ตอนคุยกันโดนเหม็นขี้หน้าหนักมาก เพราะไปก่อเรื่องทำคน 2 ห้องเนี่ยโดนไล่ออกมาแล้ว หลังจากทะเลาะกันสักพักหนึ่งนะครับ โดยรวมๆเนี่ยคือปี1เนี่ยกลัวว่าปี 2 กับปี 3 จะได้เปรียบเลยพยายามร่วมมือกัน โฮเซนยอมตกลง แต่ต้องจัดกลุ่มแบบที่โฮเซนเนี่ยเรียกร้อง อิจิกะนะครับที่นัดเจอกับโฮเซนและหยอกโฮเซนเล่นนะ แต่โฮเซนไม่เล่นด้วย แถมตอบกลับไปว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็ต่อยได้เหมือนกัน โฮเซนให้อิจิกะเข้าร่วมกลุ่มด้วย โดยอีกคนคือนานาเสะ ข้อเสนอของอิจิกะคือขอเงิน 20 ล้านคนเดียว ส่วนชื่อเสียงให้โฮเซน โฮเซนนะครับตอบตกลง หลังจากแยกย้ายกันนานาเสะถามว่าคิดดีแล้วหรอที่จะให้ 20 ล้านไป โฮเซนตอบไปว่าคนรับรางวัลเนี่ยคือโฮเซน จะจ่ายไม่จ่ายขึ้นอยู่กับเขา โดยที่โฮเซนนะจะวางแผนเล่นงานทั้งไอโนโคจิแล้วก็ริวเอ็นในการสอบครั้งนี้ ตัดมาที่ไอโนโคจินะครับที่กำลังนั่งเล่นกับกลุ่มเพื่อนจู่ๆคุชิดะเดินมาบอกว่ามีรุ่นน้องอยากคุยด้วยทำเอาซากุระเนี่ยหึงแต่คุชิดะบอกว่าเป็นนักเรียนชายเลยพากันโล่งอกนักเรียนปีหนึ่งคนนั้นคือทาคุยะยากามิรุ่นน้องที่โรงเรียนเก่าคุชิดะเขาบอกไอโนโคจิเรื่องกฎของการสอบพิเศษปีหนึ่งที่ตั้งค่าหัวไอโนโคจิโดนไล่ออกยากามิบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่สนใจเรื่องเงินรางวัลแต่คิดว่าไม่แฟร์ถ้าไอโนโคจิเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยคนที่เข้าร่วมนะครับมีปีหนึ่งเนี่ยห้องละ1คนยกเว้นห้อง 1D ที่มีโฮเซนกับนานาเซะตัวนางุโมะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสอบครั้งนี้ระยะเวลาคือจนถึงเทอม2นะครับไม่มีบทลงโทษถ้าใครเอาเรื่องนี้ไปเผยแพร่หลังจากที่แยกกับยากามิไอโนโคจิถามคุชิดะว่าจะหาทางไล่ยากามิออกด้วยไหมคุชิดะบอกว่าแน่นอนรวมทั้งไอโนโคจิกับโฮริกิตะด้วยหลังจากแยกกันไอโนโคจิเจอปีหนึ่งห้องซีซึบากิที่ขอให้ไปพบกับริคุริคุเนี่ยต้องการให้ไอโนโคจิเนี่ยช่วยเล่นงานโฮเซนเพราะเครื่องที่โฮเซนทำให้เพื่อนตัวเองโดนไล่ออกสาเหตุที่เลือกไอโนโคจิเพราะคิดว่าไอโนโคจิเนี่ยต้องมีอะไรพิเศษแถมไอโนโคจิยังจับคู่กับโฮเซนในการสอบครั้งก่อนด้วยซึ่งโฮเซนไม่น่ายอมจับคู่กับคนธรรมดาแน่นอนไอโนโคจินะถามว่าตัวเองเนี่ยจะได้อะไรริคุนะครับเลยตอบว่าตัวเองเนี่ยก็เล็ง20 ล้านเหมือนกันแต่ว่าจะไม่ใช้วิธีรุนแรงถ้าไอโนโคจิยอมช่วยนะตัดไปที่รองประธานปี3คิริยามะไม่พอใจเรื่องที่ไอโนโคจิเนี่ยพาโฮริกิตะเข้าสภานักเรียนและเรียกไอโนโคจิมาคุยบอกว่าอย่าขวางตัวเองนะที่จะโค่นนางุโมะแต่ระหว่างที่คุยเนี่ยปี3ห้อง B คิริวอินนะที่นั่งอยู่ใกล้ๆได้เข้ามาร่วมวงด้วย หลังจากนั้นนะครับรองประธานคิริยามะนะก็บอกว่ากับยายนั่นน่ะไม่ต้องไปสนใจก็ได้เธออยู่ปี3เหมือนกับรองประธานคิริยามะนี่ครับจะให้เมินได้ไงยายนั่นชื่อคิริวอินอยู่ห้อง B เหมือนกันดูจากข้อมูลใน OA แล้วเนี่ยเป็นนักเรียนที่รับการประเมินสูงเลยก็แค่ผลการเรียนนั่นแหละแต่คิริวอินเนี่ยไม่เหมือนกับนางโมะเธอไม่มีคนสนับสนุนเลยเพื่อนสักคนก็ยังไม่มีคิริวอินนะก็เลยบอกว่าอย่ามาชมกันแบบนี้สิเขินแย่เลย คิริยามะเตือนไอโนโคจิว่าอย่าไปยุ่งกับยายนี่ถ้าเปรียบกับปี2เนี่ยคิริวอินก็เหมือนกับโคเอนจิแล้วเดินจากไปนั่นเองคิริวอินชวนไอโนโคจินั่งคุยเพราะเกิดสนใจในตัวไอโนโคจิขึ้นมาถึงจะไม่ได้คำตอบอะไรมากนะจากไอโนโคจิแต่เธอก็รู้สึกว่าไอโนโคจิไม่ธรรมดาหลังจากไอโนโคจิแยกย้ายไปคิริยามะกับนางุโมะเนี่ยได้มาหาคิริวอินนางุโมะสงสัยว่าทำไมคิริวอินเนี่ยที่หมดความสนใจในตัวเขา และอดีตประธานนักเรียนมานามุเนี่ยถึงได้สนใจไอโนโคจิขึ้นมาคิริวอินตอบไปว่าเพราะเขาน่าสนุกกว่านางุโมะที่หมดความน่าสนใจไปแล้วนะสิและเตือนนางุโมะอีกว่าอย่าไปสนใจรุ่นน้องมากนักให้มุ่งไปข้างหน้าดีกว่าแต่นางุโมะเนี่ยบอกว่าไร้สาระบทที่5เชิญชวนไอโนโคจิเจอกับคันสกิห้อง 2C ที่ห้างคันสกิเริ่มไม่ไว้ใจที่จะตามอิจิโนเสะและขอความช่วยเหลือจากไอโนโคจิในการเกลี้ยกล่อมอิจิโนเสะให้เปลี่ยนแนวทางแต่ไอโนโคจิปฏิเสธบอกว่าอิจิโนเสะนะทำถูกแล้วและบอกว่าเรื่องของห้องตัวเองเนี่ยต้องจัดการเองหลังจากที่แยกกับคันสกินะครับไอโนโคจิก็ไปรวมกลุ่มกับพวกริวเอ็นและคัตสึรางิริวเอ็นชวนให้คัตสึรางินะหักหลังห้อง 2A มาเข้าร่วมกลุ่มของตนในการสอบ คัตสึรางิถามว่าเขาจะได้อะไรในการหักหลังห้องของตัวเองริวเอ็นเสนอว่าจะซื้อตัวคัตสึรางิด้วยคะแนน 20 ล้านให้ย้ายมาห้อง 2B เพื่อจะได้เล่นงานอลิสได้ง่ายๆ แต่คัตสึรางินะครับสงสัยว่าทำไมต้องชวนไอโนโคจิมาฟังแต่แค่เรื่องที่คะแนนหมอเนี่ยสูงอย่างเดียวก็ไม่น่าถึงต้องดึงตัวเลยมั้งริวเอ็นนะเลยบอกไปว่าคนที่จัดการริวเอ็นคือไอโนโคจิคัตสึรางิเนี่ยเลยอึ้งนะครับส่วนไอโนโคจิก็ไม่ได้ปฏิเสธ แต่ก็น่าสงสัยนะว่าทำไมต้องให้ไอโนโคจิเข้ากลุ่มด้วยริวเอ็นบอกแค่ว่าให้ไอโนโคจิเนี่ยมาฟังเฉยๆ แล้วตั้งใจจะขอซื้อการ์ดบททดสอบจากไอโนโคจิ 500,000 แต้มไอโนโคจิตกลง และเพิ่มข้อเสนออีกอย่างคือ ต้องแลกการ์ดครึ่งหนึ่งกับการ์ดฉวยโอกาสที่เคถือด้วย หลังจากแยกย้ายกับพวกริวเอ็นไอโนโคจินัดเจอกับอิชิซากิ อิชิซากิเป็นห่วงเรื่องที่อิบุกิเนี่ยไม่มีเพื่อนคบ กระทั่งตอนนี้ยังไม่มีกลุ่มเลย ไอโนโคจิคิดอะไรบางอย่างออกนะเลยบอกจะช่วย และไอโนโคจิเนี่ยก็พาโฮริกิตะมาเจอกับอิบุกิ โฮริกิตะเองก็ยังไม่มีกลุ่มและคิดจะฉายเดี่ยว แต่ไอโนโคจิย้ำไปว่าปีก่อนเนี่ยก็สภาพร่างกายแย่จนต้องถอนตัวเลยตามมา อิบุกินะที่เห็นหน้าโฮริกิตะเนี่ยไม่คิดจะเข้ากลุ่มเด็ดขาดแถมท้าดวลอีกด้วย โฮริกิตะก็เลยงงๆว่าทำไมต้องยึดติดกับตัวเองขนาดนั้น และพูดยั่วอิบุกินะที่เกลียดความพ่ายแพ้มากๆให้ยอมเข้ากลุ่มได้ บทสุดท้ายความเงียบก่อนพายุจะก่อตัว อาจารย์ประจำชั้นชาบาชิระเนี่ยกังวลเรื่องที่ไอโนโคจิจะลงไปฉายเดี่ยวอีกราย แต่ก็เปลี่ยนใจไอโนโคจิไม่ได้ หลังจากนั้นนะครับอาจารย์ก็พูดขอร้องกับทุกคนในห้องว่าให้กลับมาห้องเรียนนี้ให้ครบทุกคนนะ โคเอนจิเดินไปทักโฮริอิตะนะครับเขาเสนอว่าตัวเองเนี่ยจะช่วยให้ผลการสอบเป็นที่น่าพอใจในการสอบครั้งนี้ และกับการเอาหูไปหูนะเอาตาไปไล่จนจบการศึกษาโฮริอิตะนะครับไม่ตกลง และเพิ่มข้อเสนอคือต้องได้ที่ 1 และต้องยอมช่วยนะครับเวลามีการสอบพิเศษ โคเอนจินะตอบตกลง ตัดภาพมาที่สกิชิโร่นะครับที่ยืนคุยกับนักเรียนคนหนึ่งอยู่ ซึ่งน้ำเสียงของเด็กคนนั้นเนี่ยไม่มีอารมณ์เจือปนอยู่เลยสกิชิโร่เนี่ยบอกกับเธอว่าให้จบแผนการครั้งนี้ให้เรียบร้อยเพราะยื้อต่อไปก็ไม่มีประโยชน์ หมายถึงเรื่องไล่ไอโนโคจิออกเหรอ มันเกินความสามารถของเธออย่างนั้นหรือ ฉันรับรู้แล้วว่าอีกฝ่ายเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดา ฉันรู้มาตั้งนานแล้ว ผมจะพยายามสนับสนุนให้เต็มที่ เพราะหลังจากนี้คงช่วยอะไรไม่ได้แล้ว หมายความว่าให้ลงมือจัดเต็มที่โดยไม่ต้องสนวิธีการใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ เพราะจะให้นำงบประมาณของโรงเรียนมาใช้ในเรื่องแบบนี้ต่อไปคงไม่ได้ ทางฝั่งโรงเรียนเองก็ส่งเสียงคัดค้านมาก เพราะหลังจากนี้คงลงไม้ลงมือไม่ได้แน่ มันเป็นการยากที่จะดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการต่อไปสินะ แล้วล่ะ เพราะผู้อำนวยการสกายานากิเองก็น่าจะพ้นข้อสงสัยในอีกไม่นานแล้ว เพราะงั้นเนี่ยผมถึงได้เตรียมเวทีสุดยิ่งใหญ่เอาไว้ให้ ใช้มันจัดการไล่ไอโนโคจิออกให้ได้ล่ะ เข้าใจแล้วฉันไม่มีความลังเลหลงเหลืออยู่แล้ว ดีมาก หลังจากการสอบพิเศษครั้งนี้จบลง เธอก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้เช่นเคยแล้วซิกิชิโร่นะครับส่งรอยยิ้มให้กับนักเรียนปีหนึ่งผู้นั้น ผมหวังในตัวเธอนะนานาเซะซึบาสะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสรุปนะครับนิยายปี 2 เล่มที่ 2 ของ Youkoso นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ